อะไรอะไรแตะมืออะไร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 ป้าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วัดเส้าหลินเลยบ่เฮ้ยไอ้กระดง วันนี้กระดงจะมาปราบวาวาให้ดูคาดเชือก อย่าใช้หัวนะเว้ยวัดเส้าหลินห้ามใช้หัวนะ ผู้ปิดท้ายจากท่านหลวงพ่อมหาโชค มา มันจะเป็นยังไงคู่นี้ดูเอา มันจะเป็นยังไงมาไอ้กระโดงวาวา อะไรอะไรแตะมืออะไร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 ป้าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ย อะไรวะอะไรเฮ้ย เฮ้ยหานี่มาเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เออเออทิ้งแย่หาก่อนบ่ว่าละทิ้งแย่หาก่อนบ่โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนี่ยอย่าใช้หัวอย่าใช้หัวอย่าใช้หัว เฮ้ยอย่าใช้หัวหยุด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  เฮ้ยอย่าใช้หัวไม่เอาใช้หัวไม่ได้เออเฮ้ยหาจะบ้าตายมาเฮ้ยอย่าใช้หัวกระดงหัวไม่เอาเออ เออบอกครับอย่าใช้หัว ห้ามใช้หัวมือหัวโมงหาบ่หัวโมงหาบ่นี่เลยมาเบรกมาเบรกเอาหยุดหยุดเบรกเบรก ไอ้วาวาระวังด้วยเออเออ เออ เออ เออมา
มาคั่วคือบ้านมาคั่วคือบ้าน
ขี้มูกว่า ป้าป้าเอาไว้ป้า ไว้ไว้เอาอย่างนี้นะหยุดเออดีมากไม่ซ้ำไปกระดง เออมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกโทษโทษโทษเอาว่ามันเป็นพม่าป่ะไม่พม่าป่ะพม่าป่ะป้าเป๊ะอาป้าป้าอยู่นะ อาป้า เฮ้ยโอ้โหไอ้วาไอ้วาเลยไอ้วาระวังด้วยเอาเอาละมึงเอาละมึงเอายังไงอย่าทิ่มตาอย่านิ้วทิ่มตาอย่านิ้วทิ่มตาไม่ได้เว้ย เฮ้ยอย่าลู่ลี่เว้ยอย่าลู่ลี่ ไอ้เอาละเข้า ไอ้วาไอ้วาเอายังไงคอกเอาเข้าว้า คอกเอา โอ้ว้า เฮ้ยลุกแหวแหวแหวเว้ยมันสู้เว้ยแหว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 เอายังไหวยังไหวเว้ยขี้มูกวายวายป้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละบวกแล้ววะ เฮ้ยเอายังไง เอาหมดยกหมดยกหมดยกนาวนาวนาวพักเฮ้ยหมดยก โอ้ยหานี่มาเฮ้ยหาพี่เลี้ยงเร็วพี่เลี้ยง ขึ้นมาข้างละสองคน เร็ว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 เอาโคมขึ้นมาเฮ้ย เออ เออนั่งในผ่านเดี๋ยวพี่เลี้ยงขึ้นมาสิเออ ไม่ขึ้นมาเอาน้ำมาสิเออ นะหัวล้ออยู่ได้ เออนั่งในปล่อยมานั่งในฐานนะนะเออเอาเอาเอาจะไหนกันเอา เออแหวบ่แหวเฮ้ย บ่ไหวเอาขึ้นไปเฮ้ยนั่งนั่งมันแกล้งมาเฮ้ย เอาน้ำหดหัวมันเออ เอาเลี้ยงพี่เลี้ยง เอาแล้วบ่เฮ้ย มันจะแหวบ่แหว เอาโหดมันฮาบ่เฮ้ยคู่ปีท้าย หลวงพ่อต้องจ่ายคนละห้าร้อยละอย่างเงี้ยโชคอย่างเงี้ย เออ ต้องจ่ายคนละห้าร้อยแล้วหลวงพ่อ มันชกสนุกโหดมันฮาอ่า มันโหดมันฮาครับ เอาว่า อาจจะได้กระโดด แหวว่า เดี๋ยวก่อนใจจุ้มจุ้มราคาจะปฏิ ใจจุ้มจุ้ม อย่ารีบไปไหนเออ เอายกที่สองอย่าใช้หัวอย่าซ้ำกันนะเว้ย เอา เอาเลย เอา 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 ไอ้กระโดงอย่าใช้หัว เฮ้ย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 ป๊าบ ป๊าบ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 เอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแข่งลูกนี้โอ้ยตายห่าแล้วมึงเฮ้ยพอว่าหยุดไหวไม่ไหว ปล่อยโอ้ โอ้พอแล้วพอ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 เดี๋ยวไม่จะเป็นลมไม่อ่ะอ่าพอละเอาน้ำพี่เลี้ยงขึ้นมา เอาน้ำลูบหน้ามาเฮ้ยเฮ้ย หานี่มาเฮ้ยอีกกับขิงนี่นะมาเฮ้ย เออ อ่าพอละพอละกระโดด อ่าชนะไปยกสองอ้าว